สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินเมนูง่ายๆนะคะไว้ไวนะคะไว้ไวตำรึงถั่วนะคะไม่มีหมูนะคะเราจะไม่ใส่หมูนะคะเราก็จะเอาไว้ไวนี่ดีแบบนี้ก็ๆๆๆนี่ลงไปกินง่ายๆนะคะวันนี้เมนูง่ายๆของเรานะเป็นเมนูง่ายๆนะคะให้น้ําเดือดก่อนจ้าแล้วเราก็ใส่ลงไปจ้าวันนี้เมนูไม่มีอะไรยมากนะคะ เราใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้วละวันนี้เราไวไวตำรึงกับทั่วผักยางแบบอร่อยไม่อร่อยก็กินได้ไม่มีเนื้อหมูวันนี้ไม่กินเนื้อหมูเราจะกินแต่ผักค่ะนี่นะเราจะเราจะเทลงไปเลยนะให้เขาเดือดน,นิดหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะเทลงไปให้น้ําล้นนะคะร้อนๆนะะอนอนชวนชกินชวนกินเทได้แล้วมั้งนะ ได้จะเทไปเลยจ้าเดี๋ยวเราใส่ผักที่ล่างนะคะใส่ผักที่ล่างจา้าวันนี้เราก็กินแบบง่ายสบายสบายจิตใจของเรานะคะเราไม่ได้ออกข้างนอกไม่ได้ซื้ออะไรเราก็กินไวๆทั่วพกยาอาหารรักนะคะไม่ได้กินอยากกินกยเตี๋ยวก็มาทําตรงนี้นะคะนีใ่ให้เส้นแบบนี้นะคะให้เขานนุ่มนะคะใส่ผักลงไปนะครับมือ ถั่วพยากับาบตำลึงนะคะที่บ้านก็มีอยู่แค่นี้แหละคะ่ะอ่ากินง,ง่ายๆเนี่ยมีผักอย่างเดียวไม่เอาหมูค่ะวันนี้เราไม่ทานหมูเราจะทานแบบง่ายๆนี่ค่ะเห็นไหมมีผักเขาวิตาม,มินเต็มที่แล้วนะนี่ค่ะเห็นไหแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วน่ากินไหมล่ะถั่วเนี่ยมันจะสุกเร็วนะคะถั่วสุกเร็วเราขอปิดแก๊สนะคะแก๊สนะคะ นี่น,น,นะคะัดังแป๊เลยค่ะนี่ค่ะแล้วก็คนคนคนขั้วขัวกะหาจานมาใส่มันตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่นะคะไม่มีอะไรมากถ้าอยากจะกินอะไรเราก็ทำไปทำไปย,เปปยวเราหาจาอนอ้อนก่อนนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาหม้อนี้ลงก่อนนะคะเพราะเราจะตั้งตรงนี้นะคะโอ้ตายตายตายนะคะขอโทษเวยนจ๊ะเพราะว่าเราเอาที่ นี้นะคะลงตรงนี้เลยลงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนจานใหม่นะคะนี่ร้อนมากนะคะกําลังร้อนๆนะคะกินกําลังร้อนๆนี่นะคะมันจะเอา่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวเราเรียงจานให้ดีก่อนนะจานนี้นะคะ่ะนี่กินของง่ายๆหน่อยนะไม่ต้องเปือนน้นะคะนี่เราก็ตักไปเลยนะคะนี่ตักเข้าไปนู้เส้นเขาจะนุ่มนะไวยๆนะคะ ไวแล้เวเราก็ใส่เครื่องคลิกปนอะไรพวกนี้ใส่ไปนะคะมันก็อร่อยได้แล้วนะคะมีอันนี้ไม่มีหมูเนี่ยไม่มีหมูนะคะเพราะว่าเราไม่เอาเน,นื้อหมูนะคะเราไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะถ้าเขาเขาว่าเครื่องปรุงเขารวมไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เลยไม่ไม่ต้องปรุงอะไรให้มันมากนะคะนี่ค่ะไม่ชัดนะคะอ๋อไฟก็ไม่เปิดด้วยนะไม่ได้เปิดไฟมันก็เลยไม่ ไม่มีแสงสว่านเเปิดไฟแล้วนะคะแล้วก็เปิดไฟนะนี่นะคะแล้วก็ใส่ลงไปนะคะนี่เห็นไหมแค่นี้ก็ได้นะ่ากินแล้วคะ่ะนี่นะคะอร่อยไม่จ๊ะนี่คะ่ะแค่นี้แหลคะค่ะเราก็ได้ไวๆนะคะถั่วผักยาวตำรึงเสร็จเรียบร้อยแล้วคะ่ะวิ่นจะลื่นจะ,นจะอร่อยไม่อร่อยมันก็หูร้อนขนาดนี้นะคะร้อน,รอ,นอร่อยอร่อยแซ่บ แซ่บถึงใจของเราไปเลยนะจ๊ะมันอร่อยมากๆนะคะอร่อยอร่อยกินกับข้าวก็ได้นะคะเอาข้าวคดมานะคะที่กินกับไวไวเนี่ยแหละอร่อยไปเลยนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคลวคลาดจากภยันตรายทั้งปวงบุญรักษาภาคคุ้มครองสาวทุกค,ค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาคดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ